This paper is consent form for COVID test. Please your signature.
โอเคครับทาคุโอฮาเซกาวะครับ
Video don't see me.
อันนี้อร่อยแต่ กินยากเยอะ
จะมาตรวจใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋อพอดีว่าเขาย้ายไปอยู่ด้านในครับฝนตกครับ
อ๋อ ด้านในคือไม่ใช่ drive thru
ได้ทัวร์เหมือนกันครับแต่เขาย้ายไปอยู่ER ครับ
โอเคครับ ขอบคุณครับ รอก่อนใช่ไหมครับ
เดี๋ยวจอดรถเดี๋ยวผมขึ้นรถนี้ไปเดี๋ยวผมไปส่งด้านใน พอดีว่าด้านในไม่มีที่จอดรถครับ
อ๋อ คือว่าไม่ใช่ ในรถ
เอาเพราะว่าในรถมันตรงนี้ครับแต่เขาย้ายไปอยู่ด้านใน
โอเค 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 ขอบคุณครับ
Can I keep that?
โอเคครับ โอเค สวัสดีครับ ตอนนี้ผมมาโรงพยาบาลปิยเวชครับ เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับ
This paper is consent form for COVID test. Please your signature.
โอเคครับ
Okay. Can I have your passport? Passport.
วันนี้ไม่มา ไม่ได้มา มีแต่แค่นี้
Ah, okay. What's your name?
ทาคุโอฮาเซกาวะครับ ครับ
Correct? Okay.
โอเคครับ
Video don't see me.
โควิดเช็คเสร็จแล้วครับ จริงๆที่นี่ที่โรงพยาบาลปิยเวช ทำ test นี้ได้ ในรถ แต่ตอนนี้ฝนตก ก็เลยเขาย้ายที่ หน้าตึก ใช้เวลา 30 วินาทีครับ เจ็บนิดหน่อย เขา ใส่ อันเล็กๆฟันนี้ใช่ไหมครับ แล้วจืดๆแล้วออกมา ผมกลัวว่าเขาจะทำฟันซ้ายด้วยแต่ตกลงเขาทำแค่ฟันเดียว ก็เลยตอนนี้เจ็บแค่ฟันเดียว ถึงที่เช็คอินครับแต่ตอนนี้ ไม่มี ANA เมื่อกี้คิดว่า ร้านเปิดเหมือนปกติแต่ไม่ใช่ ร้านไฮโซ ส่วนใหญ่เปิดแต่ว่า ร้านขายช็อกโกแลต หรือขนม น่าจะไม่เปิด ผมกำลังจะซื้อขนม แต่ ร้านไม่เปิด กินขนมครับ นี่ด้วย กาแฟด้วยครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่สนามบินใช่ไหมครับ ถึงที่นี่มาเมืองปกติได้ครับไม่มีปัญหา กับอะไรหรอก ที่ไม่เหมือนปกติว่า ต้องให้ดู ต้องให้สตาฟที่เช็คอิน ดูเอกสารของโควิด เมื่อวันนี้ผมได้เอกสารจาก โรงพยาบาลเขาเช็คเอกสารนี้ ที่นี่ด้วยไม่ใช่แค่ที่ ญี่ปุ่น แล้วเช็คอิน แล้วผมจอง economy เหมือนปกติ เลือก ที่นั่นเหมือนปกติใน อินเทอร์เน็ต แล้วเขาบอกว่าไม่มีใคร นั่งข้างๆผม ไม่มี คนเยอะๆ อันนี้ อร่อยแต่ กินยากเลย ยังมองไม่เห็น มาแล้ว อร่อยครับ
Or a facial covering at the airport and in the cabin. Passengers who are not wearing masks or facial covering may be refused to board.
ประมาณนี้ครับ
Will be.